สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องน้องจ๋าเหมือนเดิมนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่จ๋าด้วยนะคะ วันนี้จะมารีวิวห้อง ห้องพี่จ๋ามีสองห้องนะคะ เปิดเป็นสาธารณะ แต่ไม่แน่ใจว่าทำไมเวลาค้นหาแล้วมันไม่เจอ วันนี้จะพาไปดูห้อง แต่งก็ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่นะ เพราะเรา เพราะเราจะทำสายฟรีกันนะ เราไม่ได้ลงทุนอะไรนะคะ คือเราเล่นฟรีนะ ต้องเข้าใจนะคะ เดี๋ยวขอไปหมุน หมุนก่อน แป๊บหนึ่งนะ มามามาหมุนกระชับปองกัน เดี๋ยว เอาแต่ทำไมไม่มาล่ะทีเนี้ย มาหรือยังเนี่ย โอ้ยังไม่วิ่งมาเลย หมุนครั้งละสิบดูนะ เราจะสุ่มหมุนครั้งละสิบดูนะว่าจะเกลือหรือเปล่านะทุกคน มาแล้วค่ะ กดหมุนทีละสิบนะ ดูว่าจะได้ จะได้อะไรบ้าง หรือจะเกลือ
หมุนทีละสิบมันมีโอกาสเสี่ยงน้อยกว่าหมุนทีละหนึ่งจ้า
ได้สามดาวหนึ่งกล่องนะคะ แต่เคยลองหมุน อ่า ครั้งละหนึ่งนะ มันจะได้แค่สองดาวกับหนึ่งดาวนะ คือสิบอะคุ้มกว่านะทุกคน คิดว่านะ ได้กางเกงตัวเดิมอีกแล้ว สงสัยต้องไปรีไซเคิลอะ เดี๋ยวอีกสักพักนะ ได้สองดาว อู้ ได้หนึ่งสองสาม ได้ปีกสี่ดาวด้วยแหละทุกคน ดูนะปีกสวยหรือเปล่า อ๋อ เห็ดนะ มีแล้ว ไม่อยากได้เลย ไปดีกว่า เรารีไซเคิลก่อนก็ได้เนาะ มารีไซเคิลชุดก่อน ถ้าเรารีไซเคิลเยอะนะ เลเวลจะขึ้นไวมากนะทุกคน ลองหรือยัง ถ้ารีไซเคิลอะ เลเวลเยอะขึ้นเยอะมากเลย วันนี้คือเหรียญมีแค่ สองพันสามร้อย เองนะทุกคน คือไม่ได้จับผีเลยแม้แต่ตัวเดียวเลยวันนี้ ไม่ได้หาเหรียญเพิ่มเลยนะ ปกติถ้าจับผีนี่ก็จะได้หมื่นหนึ่งแล้วนะ แต่วันนี้ไม่ได้หาอะไรเลย แต่ก็คือซื้อ ซื้อตรงที่หมุนน่ะ ซื้อไปสิบแล้วนะ สิบครั้ง ที่จริงเหรียญก็มีอยู่หมื่นหนึ่งนั่นแหละ ได้ทรงผมสองดาวอะ ถ้าหนึ่งดาวรวมกันก็จะเป็นสองดาวนะ เอาเหรียญก็ใกล้จะหมดแล้วอ่ะ ได้เป็นดาวอีกแล้ว รีไปเรื่อยๆนะ ถ้าเหรียญหมดคือไม่ต้องรีแล้ว ขอรีสักสามดาว ไม่สามดาวก็มีเนี่ยสี่ดาว รีสองดาวก็ได้มันจะได้เยอะ สองดาวรวมกันเราก็จะได้เป็นสามดาวนะ ไม่รีเราก็ขายก็ได้นะทุกคน ได้เสื้อตัวเนี้ย มีแล้วเสื้อตัวนี้นะมีแล้ว เห็นไหมคะ เลเวลมันจะเก็บแต้มได้เยอะมากกว่าเดิม เอ้า เหรียญขายก็ได้วะ เหรียญไม่พอขายไปเลย สักหนึ่งอัน เราก็มารีต่อ อืม พอแล้วนะ อืม สักอันเถอะ ขายกัน ขายเพื่อจะมารีนะ <laughs> ทุกคน โอ้ สามดาว ไม่ได้นะ อ่ะ ขายไปเลยดีกว่า โอเค เดี๋ยวค่อยมารีใหม่นะ คือหมดเหรียญแล้วอ่ะ แค่พันสองเอง ชุดก็หมดละ ไปดูห้องกันเลยค่ะ ดูห้องของฉันนะ ห้องหนึ่งนะ ตอนแรกก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะ แต่มันก็ยังเป็นชื่อนี้อยู่ ห้องแรกเนาะ ห้องแรกก็ยังไม่ได้ตกแต่งอะไร คือก็ยังเหมือนเดิม เดิมๆอยู่ แต่ว่าก็เป็นห้องสาธารณะแล้วเนาะ เดี๋ยวค่อยมาตกแต่งอีกทีนะคะ เนี่ย ห้องนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ไปดูห้องที่สองกันเลยค่ะ ห้องคลับลึกลับเบอร์เก้านะคะ ห้องที่สองนะ คลับลึกลับเบอร์เก้านะคะ เปลี่ยนชื่อแล้วตัวเนี้ย แต่ของตกแต่งก็ยังไม่เยอะเลยนะ เดี๋ยวรอมีเหรียญเยอะๆค่อยจะไปซื้อใหม่นะ ค่อยไปซื้อใหม่นะ ห้องนี้มันก็ไม่รู้ลึกลับตรงไหน แต่ตั้งชื่อไว้ก่อน ก็จะมียานอวกาศนะ
ว่าลึกลับเพราะว่าพี่จ๋าชอบเรื่องลึกลับ
มีโต๊ะ มีเก้าอี้ มีอะไรนิดหน่อยนะคะทุกคน คือห้องยังไม่ใหญ่มากเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้เติมเหรียญลงไปเลยนะ เราไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะคะ ค่าใช้เน็ตอย่างเดียว เล่นฟรี ฟรีอย่างเดียว เพราะว่าไม่ต้องลงทุน คือฟรี <laughs> คลิปนี้ก็จะมารีวิวรีวิวแค่สอง สองห้องเท่านี้นะคะ ใครอยากจะแวะมาก็แวะมาได้นะ ก็ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ